สวัสดีครับ ผมไผ่นักกายภาพบำบัดนะครับ เป็นนักกายภาพบำบัดทางด้านธาราบำบัดโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับธาราบำบัดนะครับ ธาราบำบัดหรือ hydrotherapy นะครับ เป็นรูปแบบการรักษาทางกายภาพลักษณะหนึ่งในน้ำนะครับ โดยใช้กลไกทางสรีรวิทยาของน้ำมาประยุกต์ในการรักษาผู้ป่วยนะครับ เราจะใช้ในกรณีที่ผู้ป่วยมีข้อจำกัดในการฝึกบนบก โดยเราจะนำผู้ป่วยมาฝึกในน้ำเพื่อลดปัญหาต่างๆตามมานะครับ หรือมีภาวะอื่นๆในข้อจำกัดต่างๆ ที่ไม่สามารถฝึกได้บนบก โดยรูปแบบการรักษาทาง hydrotherapy ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับจะมีอยู่ สอง รูปแบบนะครับ เป็นการฝึกระหว่างนักกายภาพกับผู้ป่วยโดยตรงนะครับหนึ่งต่อหนึ่งในน้ำนะครับ หรืออีกรูปแบบหนึ่งเป็นการฝึกผู้ป่วยเป็นกลุ่มนะครับ โดยเราจะแบ่งกลุ่มเป็น สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มผู้ป่วยปวดหลังเรื้อรังกับกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการปวดระยางของขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปวดสะโพก ปวดเข่า ปวดข้อเท้า ที่มีอาการปวดเรื้อรัง หรือได้รับการผ่าตัดมานะครับ เพื่อมาฟื้นฟูในโรงพยาบาลนะครับ โดยประโยชน์ของการฝึกนะครับก็เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อครับ เพิ่มการทรงตัว เพิ่มการรับรู้ในข้อต่อนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ป่วยสามารถกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ใกล้เคียงกับปกตินะครับ ส่วนประโยชน์ของธาราบำบัดนะครับในผู้สูงอายุ อย่างที่เรารู้กันนะครับ ผู้ป่วยในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ เริ่มมีความเสื่อมถอยของร่างกายในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อตามวัยนะครับ การเสื่อมของข้อต่อ หรือแม้กระทั่งการทรงตัวที่แย่ลงนะครับ นอกจากที่กล่าวมาแล้วก็ยังมีภาวะของสมองเสื่อมถอยนะครับดังนั้นเราจึงเอาผู้ป่วยในกลุ่มนี้นะครับมาฝึกในน้ำเพราะว่าประโยชน์ของการฝึกในน้ำนะครับจะมีแรงลอยตัวนะครับมาช่วยพยุงผู้ป่วยเพื่อลดการพลัดตกหกล้มนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและเพิ่มการทรงตัวนะครับนอกจากนี้แล้วยังเพิ่มการเคลื่อนไหวของระยางของข้อต่อในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับว่าในกลุ่มผู้สูงอายุนะฮะพอเราเริ่มมีอายุมากขึ้นนะครับการเคลื่อนไหวเราจะลดน้อยลงกลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้จะเริ่มมีภาวะการใช้ชีวิตประจำวันที่ลดลงและเริ่มมีอาการติดเตียงนะครับเราจึงเอาผู้ป่วยมากระตุ้นอยู่ในน้ำนะครับ เพราะว่าการฝึกในน้ำจะลดภาวะความเสี่ยงในการพลัดตกหกล้มได้นะครับ เพราะว่าเวลาฝึกผู้ป่วยในน้ำในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ เมื่อผู้ป่วยล้มลงไปจะมีน้ำรองรับนะครับทำให้ไม่เกิดการบาดเจ็บ ไม่มีการล้มอยู่ในสระทำให้สามารถฝึกผู้ป่วยในกลุ่มนี้ได้ดีมากขึ้นนะครับ และไม่มีภาวะกลัวในการพลัดตกหกล้มนะครับ